สวัสดีครับผม มื้อนี้เนาะครับ มาตัดอ้อยแหน่ครับ อ้อยไฟไหม้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพุ้นครับ โรงงานมันก็เปิดวันที่ 10 นี่ ตัดส่งโรงงานให้เขาเจ้า เขาเจ้าลักจูดหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ คือไฟนำทาง ไฟกอกยา เบิ่งครับ จนแตกหน่อเบิดหลังเนี่ย ครับผม นี่ละอ้อยไฟไหม้เป็นเดือน อันนี้มือใหม่มื้อนี้ ปีนี้มาซอยตัดอ้อย มันบ่มีครับปีนี้ ญาติพี่รุ่นคนโก้ ยายเย็นๆ กำลังย่างมา
ตัดอ้อยเด้อ มาตัดอ้อยค่ะ อ้อยไฟไหม้ค่ะ
ไฟไหม้จักเดือนแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
นะครับ นี่แหละครับ นี่มัดละ 7 บาท 50 ครับผม กองละครับ คุณญาติพี่รุ่นก็ตัดตัดจะผุนอ้อยล้ม เพราะว่าอ้อยล้ม ครับ นางงามกำลังลงมือพุ้น โรงงานก็เปิดแล้วครับผม ก็เลยต้องมาตัดอ้อยครับ เปิดวันที่ 10 ครับผม อันนี้เป็นการเหมามัด เหมากองเนาะ 75 ลำ 7 บาท 50 ครับผม ต่อกอง ครับ อันนี้ตัดแล้วครับ นั่นดีครับ <laughs> ล้มอีหลีแล้วเนี่ย
ล้ม ล้ม ของแท้อ้อยล้ม
ครับผม คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับ ให้ยายเย็นลาวตัดอ้อยก่อน สวัสดีครับ